ทุกคนทุกชาติมีเหมือนกันหมด
คือความจริงของชีวิต
คือพล็อตเรื่องโดยรวมเนี่ยเราอาจจะมองว่าเออมันเป็นเรื่องของแอร์โฮสเตสไม่ได้เกี่ยวกับจีนเลยนะแต่ว่ามันเป็นเรื่องของความรัก
อ่าฮะ ความรักถูกต้อง
ชิงรักหักสวาทเนี่ยทุกคนมีอยู่แล้ว
ใช่เพราะความรักมันคือเรื่องของคนทั้งโลก
อืม อืม
จริงไหมครับเพียงแต่จะออกมาในรูปแบบไหน
ค่ะ ค่ะ
จะอยู่ในอาชีพไหนเท่านั้นเอง
อืม
เรามานำเสนอด้วยการวาง character เข้ามาเพื่อให้มันมีสีสัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสุดท้ายมันตอบโจทย์ในหัวใจของคนที่ดูทุกคนแหละ
อ่า
ทุกคนมีเรื่องนี้มันเป็นรักสามเศร้า โลกทั้งโลกนี้ก็เจอรักสามเศร้าทั้งนั้นแหละ
ค่ะ
มันน้อยคนที่จะรักสมบูรณ์แบบจริงไหมครับเพราะฉะนั้นการดูด้วยความเข้มข้นของเรื่องด้วยการแสดงที่เข้มข้นด้วยบทที่เข้มข้น
ค่ะ
ค่ะ
จึงทำให้ทำให้คนดูรู้สึกได้ปลดปล่อยนะผมว่าได้เกิดความรู้สึกว่าเออเราก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆหลายๆคนอาจจะมีแฟนที่อาจจะมีกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยก็คงรู้สึกแบบนั้นนะว่าฉันแหมฉันอยากทำแบบนี้จังเลยแต่ฉันทำไม่ได้มัน escape นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือมันคือตัวแทนความรู้สึกลึกๆของคนดู
อืม
ของลูกผู้หญิงของลูกผู้ชายใช่
เหมือนได้ปลดปล่อย อืมค่ะ
นั่นคือเป็นผมว่ามันเป็นหัวใจของการทำละครนั่นแหละของทั้งโลกที่เหมือนกันนะจริงๆอ่ะอันนั้นน่ะเป็นศาสตร์นะครับศิลป์คือการเอามาประดิษฐ์ยังไงเพื่อให้มันน่าดู
ค่ะ อืม อืมค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนั้นจึงได้รับความนิยมนั่นคือเหตุที่ทำให้คุณป้องณวัฒน์
ใช่ค่ะ
กับคุณบีน้ำทิพย์ซึ่งแสดงนำในเรื่องนี้ดังมากแล้วก็เพิ่งไปโชว์ตัวที่เซี่ยงไฮ้มาเมื่อ
ยังยังดังต่อเนื่องอยู่เลยเหรอฮะ
เมื่อเดือนที่แล้วเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ละครไปตั้งนานแล้วนะคะ
ดังต่อเนื่องเขามีเรื่องอื่นๆต่อมาอีกเพราะฉะนั้นเขาเป็น
ยังดังอย่างต่อเนื่องใช่ค่ะ
อ๋อ
ขวัญใจและเป็นที่นิยมมาประมาณสี่ห้าเรื่องเพราะฉะนั้น
อืม
ไม่แพ้ติ๊กแล้วตอนนี้
ของเขา ใช่ต่อจากรุ่นติ๊กมาก็จะเป็นกลายเป็นคุณป้อง
อ๋อ อ๋อ
นะครับคุณบีคุณแป้งออนจิรา
อืม
ซึ่งก็เป็นขวัญใจและล่าสุดเนี่ยคุณบี้เดอะสตาร์
โอ้โห
มีเหมือนกันกับคุณกับคุณ
ค่ะ ถล่มทลายเลยทีเดียว
ติ๊กเจษฎาภรณ์เหมาเครื่องบินกันมา
ค่ะ
มาเชียร์ถึงเมืองไทย พวกเราตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นที่เมืองจีนเราก็
ค่ะ
ขายละครไปปกตินี่แหละแต่เกิดเหตุอันใดจึงมีแฟนคลับพากันเหมาเครื่องบินกันมาเชียร์กันถึงที่นี่
ค่ะ
ล่าสุดเขา request เราไปทำโชว์ถึงประเทศจีนเลย
เพื่อเพื่อจะเอานักแสดงเซตที่เขาชอบเนี่ย
เพื่อจะเอานักแสดงที่ก็ชื่นชมชื่นชอบ
ไป
ไปเพื่อให้คนจีนได้เอ่อ ไม่ต้องลำบากต้องมากันขนาดนี้มั้ง
ค่ะใช่ค่ะได้
มันมันก็เหมือนกับ
อะไรอย่างเงี้ย
มาชม
เป็นการขยายธุรกิจ
เหมือนเรนนะครับใช่
ค่ะ
ขยายธุรกิจต่อไปอีกอาจจะเป็นธุรกิจการจัดงานอีเวนต์หรือ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
อีเวนต์ใช่
ว่า
ใช่ครับ
ใช่
ลักษณะของการโชว์ตัวมีวิธีการอย่างอื่นไปขายได้อีก
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้คือ
ครับ
ต่อยอด
คือส่วนส่วนธุรกิจเกี่ยวข้องเหมือนกับที่ ดิสนีย์เขาขายของที่ระลึกขายอะไรต่อไป
ค่ะ
ก็เป็นลักษณะ character ของละครที่มีผลมา จากสิ่งที่ดารานำเสนอ อย่างเอลวิส ถ้าท่านท่านไปที่บ้านเกิดเอลวิสเนี่ยทุกอย่างเป็นเอลวิส แม้แต่มาร์คก็เป็นของเอลวิส นี่คือกระบวนการที่เกิดขึ้นจากการมีรสนิยม
ค่ะ
งั้นถ้าถ้าภาพยนตร์เราได้ไปทำอย่างนี้อย่างเป็นระบบและ มีเอกภาพทั้งภาคเอกชนและภาครัฐและผมคิดว่าจะช่วยให้ ส่วนนี้สร้างรายได้ให้กับคนในประเทศ
อืม
แล้วก็ผมคิดว่าสังคมโลกปัจจุบันเนี่ยมีความประณีตในการบริโภค มีความจำเพาะเจาะจงในการบริโภคมากขึ้น เพราะงั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถนำเสนอตัวผลผลิตที่ ตรงใจตรงรสนิยมเนี่ยโอกาสของเราก็มีและผมคิดว่าฝีมือคนไทยในเรื่องความประณีตเนี่ยไม่แพ้ใครในโลกครับ
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เองผมคิดว่าเราต้องหยิบเอาประเด็นที่เป็นโอกาสเนี่ย ที่มีอยู่เนี่ยมามาทำให้เกิด
ค่ะ
ให้เกิดรูปธรรมมากที่สุด กระทรวงวัฒนธรรมก็เลยตั้งกลไกที่เรียกว่าคณะกรรมการภาพยนตร์และวิดีทัศน์แห่งชาติขึ้นมา
ค่ะ
ซึ่งท่านรองนายกตามกฎหมายนี้ท่านนายกเป็นเป็นประธานเองก็ได้กรุณามอบท่านรองไตรรงค์สุวรรณคีรีมาเป็นประธานบอร์ดเองแล้วก็รัฐมนตรีทั้งสองกระทรวงเลยนะฮะคือกระทรวงวัฒนธรรมเป็นรองประธานคนที่หนึ่งแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นรองประธานคนที่สองนอกนั้นก็จะมีส่วนราชการที่เกี่ยวข้องแล้วก็ที่สำคัญคือมีภาคเอกชน เช่นสมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์นะผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆเหล่านี้จะมาคิดถึงเรื่องที่เราปรากฏการณ์ที่ที่มาอยู่เนี่ยจะทำยังไงให้เกิดผลในทางปฏิบัติมากที่สุดและท่านรองไตรรงค์ก็ได้พูดกับ
ค่ะ
ที่ประชุมว่าเราอยากจะส่งเสริมการถ่ายทำภาพยนตร์ของต่างประเทศในประเทศไทยกับเราส่งเสริมให้คนไทยสามารถสร้างภาพยนตร์ออกไปในต่างประเทศมากขึ้นเพราะฉะนั้นรูปธรรมที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็อยากจะเห็นความสำเร็จในอุตสาหกรรมตรงนี้มากงั้นก็ผมก็ใช้เวทีเล็กๆเวลาปัจจุบันเนี่ยในการหารือร่วมกับภาคเอกชนวันนี้ก็พูดกันถึงเรื่องกองทุนส่งเสริมอุตสาหกรรมภาพยนตร์
ค่ะค่ะ
ก็คิดว่าภาพยนตร์หรือละครโทรทัศน์ก็ดีเนี่ยเป็นโอกาสที่เรามีความแปลกแตกต่างอันนี้คือจุดขายนะครับแปลกแตกต่างและมีคุณภาพ
ค่ะ
ควบคู่กันไปด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการที่จะนำไปสู่การเปิดตลาดเรื่องนี้ต้องทำเป็นเป็นระบบบูรณาการผมคิดว่าภาคเอกชนเนี่ยเป็นตัวทำผลงานที่ดีที่สุดภาคราชการเนี่ยคงจะเป็นผู้อยู่เบื้องหลังในการสนับสนุนให้เกิดความสะดวก
ค่ะ
แล้วก็เป็นโอกาสที่จะให้เอกชนเขาเติบโตโดยตัวเขาเองครับ
ค่ะ ทางจีนเขามีเซ็นเซอร์ละครไทยบ้างไหมคะ
มีค่ะ
เซ็นเซอร์ มีเซ็นเซอร์
มี
อืมต้องมีเซ็นเซอร์ทุกเรื่องค่ะ
มีเขากฎเขานี่คือคือเหมือนของเราไหมฮะหรือว่าเวลาที่เราทำละครแล้วเนี่ยเราต้องคิดเผื่อว่า โอ้จีนอันนี้เขาคงไม่อนุญาตแน่ๆอย่างสงครามนางฟ้าอย่างเงี้ยยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยมันก็แรงนะของ
ครับ
แรง
ไทยเรายังแรงเลยพอไปถึงที่เขาเนี่ยน่าน่าจะมีความอ่อนไหวมากกว่าอีกนะคะ
ครับ
เออพูดถึงว่า ถ้าเรื่องเซ็นเซอร์นี่มีอยู่แล้วแต่ถ้าเราจะมาจำกัดว่าผู้ผลิตทางไทยจะต้องทำแบบนี้เพื่อที่จะ
เนื่องจากเอมหลักเราไม่ใช่ส่งออก
อืมใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออเรายังคงคิดถึงคนไทยอยู่
ครับเป็นหลักครับ
ใช่ครับ
ค่ะเป็นหน้าที่ที่เราเวลาที่จะเลือกละครเรื่องใดไปลงที่ประเทศจีนเราจะต้องสกรีนก่อนว่า
ก็
เราต้องดูว่าติดกติกา
เนื้อเรื่องแบบนี้ใช่ค่ะใช่
ใช่ครับ
ก
ให้ให้เข้ากับ
ที่
บว
ประเทศเขาได้
ที่ทางทางผมไปครั้งสุดท้ายเนี่ยก็ก็มีการพูดกันหนังผี หนังที่เกี่ยวกับการสร้างความเชื่อเรื่องศาสนาก็ไม่มีศาสนานะฮะหนังที่เกี่ยวกับกระเทยหนังที่ปล่อยให้เด็กมีการจูบหรือว่าทำพฤติกรรมไม่เหมาะสมทางเพศในที่สาธารณะในเขาห้ามจะใส่ชุดนักเรียนนะฮะทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมที่เขาห้ามหมดเพราะฉะนั้นกติกาเหล่านี้เนี่ยเราก็ต้องมองว่าบางฉากเนี่ยเช่นกรณีตบตีเนี่ยเขาเขาอาจจะเอาเฉพาะมุมที่เห็นพอให้รู้ว่ามีพฤติกรรมแบบนั้น
ค่ะ
แต่ไม่เห็นอาการเพี้ยพระแบบที่ปรากฏในภาพยนตร์ที่ฉายในเมืองไทย
ค่ะ
อันนี้ก็ก็เป็นข้อจำกัดที่ผู้สร้างก็จะต้องรับเป็นข้อมูลผมถึงบอกในตอนต้นว่าถ้าเราจะทำเรื่องนี้ให้เป็นที่นิยมก็เหมือนกับฮอลลีวูดนะฮะเราก็ต้องทำ research ความต้องการดูภาพยนตร์ ของคนต่างประเทศหรือในตลาดที่เราต้องการไปควบคู่ไปกับการทำตามเอกลักษณ์ของเราควบคู่กันไปด้วยนี่คือจุดจุดที่จะต้องมานั่งนั่งคลี่กันอย่างโดยละเอียด
ค่ะ
นะฮะอันนี้คือคือแนวทางที่ผมคิดว่าเป็นเป็นประโยชน์ครับ
ค่ะ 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 แต่อย่างโจทย์อย่างที่เมื่อสักครู่เราพูดถึงสงครามนางฟ้ากันเราพูดถึงโจทย์ของความที่ต้องเซ็นเซอร์เขาเซ็นเซอร์ปุ๊บเนี่ยอาจจะมีก็เหมือนบ้านเรานั่นแหละ เป็นกรอบกรอบไว้เฉยๆว่า
ครับเป็นกรอบ
อย่างนี้ห้ามอย่างนี้ได้นะอ่ะให้แค่นี้อย่างที่เมื่อสักครู่เรา
ค่ะ
ครับ
คุยกันนอกรอบว่า มีอยู่ สามสิบ กว่าตอนตัดไปเยี่ยนเหลือ
ครับ
ยี่สิบ ตอน อันนี้คืออ่ะอิสระคือให้ดูได้ทุกคน
ครับ ครับ
แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วรสนิยมของคนจีนจริง ๆ ก็ยังโหยหาอยู่ ก็ขอดูฉบับเต็มเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เนี่ยเราคนสร้างเองเอามาประกอบเป็นจิ๊กซอว์ดูว่า
ครับ
มันก็ยังคงต้องมีเรื่องของในสิ่งที่ที่เรื่องของ
ใช่
emotional หรือว่าเรื่องของอารมณ์ลึกเข้าไปอีก
ครับของอารมณ์ ครับ
ถูกไหมฮะ
เหมือนเหมือนหนังหนังต่างประเทศก็เหมือนกันที่มาฉายบ้านเราที่เวลาถูกเซ็นเซอร์
ค่ะ
ทุกคนก็ไปดูในฉบับไม่เซ็นเซอร์ ไม่ว่าจะใน YouTube หรือในอะไร
ใช่
ฟังแล้วกลุ้มไหมฮะ
ต่างๆเดี๋ยวนี้คือระบบเทคโนโลยีเป็นอย่างนั้นนะครับ
เออคือมันเป็นเรื่องเป็นเรื่องของผมผมคิดว่าตรงนี้ต้องเข้าใจเพราะว่ามันมีสองส่วนนะฮะการเผยแพร่ทางสาธารณะเนี่ยเรามีหน้าที่ในการคุ้มครองประโยชน์สาธารณะเพราะคนทุกเพศทุกวัยอยู่ในพื้นที่ตรงนั้น
ค่ะ
แต่การดูเฉพาะเจาะจงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับวัยประเทศไทยจึงหยิบเรื่องระบบ เรตติ้งเข้ามาเข้ามาใช้ไงเพราะเรามองว่าแท้ที่จริงเนี่ยการต้องการบริโภคเป็นเรื่องปัจเจกบุคคล ที่จะต้องการสิทธิอันนั้น
ทำได้
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไปเผยแพร่ในทางสาธารณะเราก็ต้องคุ้มครองประโยชน์สาธารณะควบคู่กันไปเหมือนกับเมื่อเมื่อก่อนเราดูหนังเซ็นเซอร์ใช่ไหมแล้วก็อยากจะไปดูในโรงชั้นสองเพื่อที่จะผ่านกระบวนการที่จะได้ดูเต็มม้วนเต็มเต็มซีน
ครับ ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาผมคิดว่าในธรรมชาติของมนุษย์มันก็มีด้านด้านดิบๆด้านมืดอยู่อยู่ในตัวของเราด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ในทุกพื้นที่ไม่เฉพาะไทยจีนที่ไหนก็เกิดขึ้นในโลกนะ
อือฮึ
ค่ะค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดา
แต่ว่ากติกาเหล่านี้ในปัจจุบันผมเชื่อว่ามันก็มีความผ่อนคลายมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเราหรือว่าในต่างประเทศ เพราะว่าในที่สุดมันคือเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นจริงของชีวิตนั่นแหละ เพียงแต่ว่าบางอย่างมันไม่ควร บางอย่างมันเป็นพับลิกอย่างที่ท่านพูด มันไม่เหมาะสม แต่ว่าอะไรที่มันมันก่อให้เกิดเรื่องราว และมันสุดท้ายมันสอนบางอย่างให้คนได้เห็นถึงบาปบุญคุณโทษ ถึงความดีความไม่ดี มันถ้ามันไม่ถึงจุดหนึ่งมันไม่เกิดความรู้สึกนะ เหมือนบางทีเราสอนคนเราจะว่าคนไม่ดี เราพูดเขาดีๆเขาเขาจะดีได้ไหมบางทียากเหมือนกัน
มันต้องให้เขาเห็นเอง
เราต้องแรงหน่อย เพื่อให้เขารู้สึกว่า มันไม่ได้
คือหลักการเดียวกับเวลาทำโฆษณากัน
ครับ ถูกต้อง
อืม
ลักษณะมันจะคล้ายกัน
คือ
แล้วก็คือเหมือนคือว่าคนเราแต่ละคนก็จะแตกต่างกัน
ค่ะ
ประชาชนทั่วไปคนดูทั่วไปก็ไม่เท่ากัน ในการที่จะสอน
ค่ะ
บางคนถ้าพูดดีๆก็ยากต้อง ต้องว่าหนักๆต้องด่าต้องแรง
ค่ะ
จึงจะรู้สึกว่าเออใช่แล้วโดนถึงจะรู้สึกว่า เราควรเรียนรู้เอออย่างเงี้ยน่าสนใจแต่ว่าแน่นอนผมว่ากติกาอันนี้มันก็ใช้ไม่ได้กับปัจเจกบุคคลทุกๆคนเพราะฉะนั้น
ค่ะ
แต่ละประเทศก็จะมีกติกาในการที่จะรองรับว่ามาตรฐานไหนที่ควรจะเป็นแต่ผมว่าความยืดหยุ่นมันก็มีมากขึ้นมากขึ้นเป็นลำดับว่าอะไรที่มาที่ไปมีไหมบางทีปัจจุบันนี้อย่างเช่นกบวในบ้านเราเองก็ดูว่า
ค่ะ
ถ้ามันแรงด้วยความที่มีที่มาที่ไปและบทสรุปที่ทำให้เห็นถึงประโยชน์
มันตอบโจทย์ได้
มันตอบโจทย์แต่หากมันอยู่ดีๆมันก็จะมาแบบว่าแรงๆกันแบบมาวีดวีดวีดกันโดยที่อะไรก็ไม่รู้อันนี้มันก็ไม่ได้ make sense
ค่ะขออนุญาตเสริมนะคะ
ครับ
ค่ะเชิญค่ะ
เรื่องของละครไทยที่ทางจีนทางกองเซ็นเซอร์เนี่ยความจริงเขา strict มาก แต่พูดถึงว่าเรื่องของความยืดหยุ่นก็มี อย่างเช่นเรื่องล่าสุดคือพรุ่งนี้ก็รักเธอ
อือฮึ
มีกระเทยอยู่คุณธงธง
อือฮึ
ซึ่งคุณธงธงเนี่ยออกทุกฉาก ไม่มีคุณธงธงเนี่ยเรื่องนี้ก็จะพลิกเลย ก็จะกลายเป็นว่าไม่ไม่มีอรรถรส
เป็นคุณแจ
ทาง
ไม่สนุก
นั่นแหละ
ใช่
ไม่สนุกใช่
ทางจีนก็เลย คิดกันขึ้นมานะว่าจะทำยังไงก็ไม่ตัดคุณธงธงออก แต่ให้พากย์เสียงคุณธงธงเนี่ยเป็นภาษาจีนอ่าเป็นเป็นผู้หญิงไปเลย จบ
เขาแก้กันอย่างนี้เลยเหรอฮะ
เหมือน เหมือนประหนึ่งว่าเป็นผู้หญิง
ใช่ค่ะอืม ประมาณหนึ่งประมาณนั้นใช่
ไม่ใช่กระเทย
มันเป็นปัญหาทางเทคนิค
ค่ะ
ทาง
ที่ผม
อืม
เทคนิค
คิดว่าตรงนี้ต้องช่วยกัน แล้วก็ข้อกังวลแบบนั้นไม่ได้เกิดในเมืองจีนเช่น
แล้วเนื้อเรื่องมันจะไม่เปลี่ยนเหรอคะ ในความเป็นจริง
ก็ตัว
ไม่
ไม่เปลี่ยน
บทมันไม่เปลี่ยนเนี่ยเพี
ค่ะตัวบทไม่
อืม
ยงแต่ว่ามันไม่ได้แสดงพฤติกรรมเป็นเป็นเพศที่สามออกมา
เปลี่ยน
เพราะว่าเสียงพูดมันสะท้อนให้เห็นเป็นเพศที่สอง
อืม
ครับ
ปกติ
ครับ
มันก็ทำให้ละครไม่
ก็ก็ไม่ขัดแย้งกันนะคะ เพราะ
ไม่
อืม
คุณธงธงเขาก็ก็ก็เหมือนผู้หญิง
เสียเนื้อ เออ
ก็ดูเหมือน
อยู่
อ่า
ผู้หญิงอยู่
บ้างเหมือนกัน
ก็ไม่เสียสาระของเรื่อง
ครับ
ค่ะ
แต่ว่า feel หรือ feeling ของของภาพยนตร์ที่ดูในไทยกับที่ดูในจีนมันก็จะทำให้เกิดคนดูเข้าใจในในบริบทของการแสดงตัวต่างกัน เพราะว่าสังคมไทยอาจจะเปิดกว้างสำหรับการยอมรับเพศที่สามมากกว่า ตรงนี้มันเป็นเรื่องของแต่ละสังคม ซึ่งมีข้อแตกต่าง ก็มีข้อกังวลเหมือนกันที่ผมอยากจะนำเรียนผู้ปกครองบางคนบอกว่าเนื่องจากละครซีรีส์เนี่ยกว่าจะไปรู้ตอนสุดท้ายเนี่ยโอ้โหเด็กเรียนเรียนรู้ไปตอนรุนแรง แล้วพอถึงตอนดีเนี่ยเด็กไม่ได้ดูก็เลยกลายเป็นคนไม่ดีไปเลย อันนี้ก็เป็นส่วนที่ผมคิดว่ามันจึงมีประเภทภาพยนตร์ที่จะต้องให้ผู้ปกครองอยู่ดูกำกับอยู่ด้วย
ค่ะ
และสอนไปในตัว แต่ว่าเราก็คิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันค่อยๆเรียนรู้กันไป เราไม่สามารถทำให้ทุกคนเป็นไปตามแบบภาพยนตร์ หรือเราจะให้ทุกคนเป็นแบบตามภาพยนตร์มันไม่ใช่ ภาพยนตร์เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการที่มันทำให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ในชีวิต ซึ่งเราเอาเรื่องที่สมมติมาสะท้อนจากสิ่งที่เป็นจริงในสังคม เพราะฉะนั้นผมคิดว่าตรงนี้มันเป็นเรื่องที่เราจะต้องช่วยกันทำทุกฝ่ายครับ
อืมค่ะ
ซึ่งอย่างภาพยนตร์เนี่ยมันอาจจะง่ายหน่อยมันดู สองสาม ชั่วโมงแล้วจบ
ครับครับ
แต่ละครนี่ยาวนะคะ
ซึ่งผมก็ ครับละครมันยาวสมมติว่ายี่สิบ
ยาวเป็นซีรีส์
ตอนนะครับ
ค่ะ
ยี่สิบ วัน มันก็จะอาจจะมีเรื่องเลวร้ายที่ดูไม่ดีมาเรื่อยๆ ทีนี้เนี่ยถ้าหากไม่ได้ดูจนครบท่อน มันก็เหมือนกับว่าจริงๆเราก็ได้รับการติติงตรงนี้มาเหมือนกันว่าอ้าวตอนมามาดีตอนจบ จึงมาเข้าใจว่าอ๋อที่ทำมาแบบนี้ ในที่สุดผลกรรมก็กลับมา แต่เราก็บอกว่ารูปแบบรายการซีรีส์เนี่ยมีไม่เหมือนกันหลายๆรูปแบบอย่างซิทคอม
ค่ะ
จบในตอน รู้ตอนต้นและตอนจบก็เป็นอีกแบบหนึ่ง ซีรีส์ที่เป็น ยี่สิบ ตอน มันจะรู้ตอนต้นไม่ได้ เพราะเรื่องมันจะหมดอรรถรส
ค่ะ
และมันก็จะไม่อิน มันจะรู้สึก
ต้องค่อยๆปูพื้นไป
โกรธ
อืม
แค้น ทำไมทำไมความรู้สึกมันต้องเกิดมาเรื่อยๆ
เหมือนสะสมอารมณ์ไปเรื่อย
อาสะสมอารมณ์มาจนถึงจุดสุดท้ายโอ้โห คบไม่ได้แบบนี้
ๆอืม
มันจึงมาจบ แต่ทีนี้เนี่ยปัญหาทางเทคนิคทางด้านของการที่จะทำยังไงให้ผู้ชมได้เห็นบทสรุปทั้งหมดทั้งมวลน่ะด้วยด้วยการทำละคร ยี่สิบ ตอนมันไม่สามารถทำได้ในทุกตอนที่จะสอดแทรกอย่างนี้เข้าไปเสมอ
ค่ะ
เพราะมันจะไม่เป็นละครละ มันจะไม่เป็นซีรีส์ ซึ่งเราเองก็พยายามที่จะพยายามที่จะให้เห็น ซึ่งเราเองก็เชื่อว่าการ educate คนในการที่จะสื่อออกไปเนี่ย เราเชื่อแน่ว่าตัวร้ายมาคนใครก็รู้ว่าร้าย ใครก็รู้ว่าไม่ดี
ต้องกรี๊ดไหมคะ
ไม่จำเป็นต้องกรีดแต่รู้ว่าตัวไม่ดี แต่บางทีความไม่ดีอันนั้นเนี่ย จะไปเห็นผลลัพธ์ตอนท้ายว่าการไม่ดีได้รับผลกรรมอย่างไง แต่ว่า อันนี้เนี่ยมันผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ก็จะรู้นะ ถึงจะเยาวชนเอง
ค่ะ
ตัวไม่ดีออกมานี่รู้เลยว่าตัวร้าย หนังไทยก็ไม่ได้ดูยาก ละครไทยก็ไม่ได้ดูยาก
ค่ะ ค่ะ
ตัวดีออกมาก็รู้เลยว่าตัวดีนางเอกก็คือนางเอกนั่นแหละ
ค่ะ
นะครับทำทำยังไงก็รู้ว่าดี แล้วสุดท้ายก็ต้องได้ดี
ค่ะ
จริงๆอ่ะมันรู้หมดแหละ เพียงแต่ว่าขบวนการหรือว่าเรื่องราวมันจะออกมายังไง มันเข้มข้นยังไง จะรอดูสิจะเป็นยังไงอะไรยังไง แต่ยังไงก็รู้ว่าคนที่ที่ไม่ดีก็คือยังไงก็ไม่ดี
ค่ะ
คงไม่มีใครอยากเอาแบบอย่างคนไม่ดี
ค่ะ
นะ
อุตสาหกรรมละครไทยในจีนจะเป็นเพียงแค่กระแสระยะนี้หรือ อีกสักห้าปีสิบปียังคงเป็นแบบนี้อยู่หรือว่าจะบวกขึ้นไปอีก ถ้ามองมองในแง่ของคนจะจำหน่าย
ถ้าถ้ามองทางด้าน ค่ะ ถ้ามองในด้านเราเนี่ยก็ก็อยู่ที่คนไทย
อืม
ค่ะ เพราะว่าจริงๆคนประเทศเราเป็นประเทศอิสระ คนไทยก็อิสระที่จะคิดที่จะทำที่จะเขียนบท
ค่ะ
มันมันยังยังไปได้อีกไกล เพราะว่าคนไทยเรายังไม่หยุดที่จะคิด